ปัญหาโลกแตกนะครับใครเจอแบบผมบ้างนะครับ ใช้เครื่องปกติจะใช้เครื่องปริ้นนะครับเครื่องปริ้นพกพานะครับ สะดวกง่ายนะครับสะดวกแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ แต่วันนี้นะครับได้พบเจอกับปัญหาหนึ่งนะครับปัญหาที่ว่าเป็นปัญหาโลกแตกนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานเราจะใช้แบบนี้นะครับเพราะว่าเครื่องปริ้นมันเสียนะครับเครื่องปริ้นมันเสียไม่มีเวลาซ่อมนะครับไม่มีเวลาซ่อมแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะ ดูวิธีการซ่อมด้วยใน YouTube นะครับปกติจะหาข้อมูลใน YouTube นะครับ ก็เลยต้องเขียนแบบนี้นะครับก็เลยต้องเขียนแบบนี้นะครับต้องเขียนกับมือนะครับผมไปดูใน YouTube นะครับวิธีแก้ต่างๆที่เขาแนะนำมานะครับ คนที่หนึ่งที่ผมดูนะครับเขา ก็คือ ปัญหาของเขาก็คือจะมีเนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้ มันจะหมดอายุนะครับกาวของมันนะครับกาวของมันเนี่ยมันเขาแนะนำให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนกระดาษนะครับเพราะว่ากระดาษของเขาเนี่ยกาวที่ติดกับกระดาษนะครับจะหมดอายุนะครับ จะหมดอายุนะครับเนี่ยเป็น เหมือนมันเหมือนกระดาษที่กำลังที่จะแกะแล้วนะครับ ผมก็ทำตามเขานะครับก็เลยเปลี่ยนมาตัวนี้นะครับเปลี่ยนมาตัวนี้แต่สรุปปรากฏว่านะครับสรุปนะครับก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับ อักษรจะออกมันปริ้นไม่ออกนะครับไม่ใช่อักษรออกมันมั่วนะครับแต่มันปริ้นไม่ออก มันปริ้นไม่ออกกดยังไงก็ไม่ออกผมก็ต้องดึงออกนะครับ หลังจากดึงออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นอักษรมั่วๆแบบนี้นะครับต้องดึงกับมือเลยครับมันไม่ระบบของมัน มันไม่ดึงออกนะครับ ก็เลยหาวิธีแก้อีกหนึ่งวิธีแก้นะครับใน ช่อง YouTube เหมือนกันนะครับเขาก็แนะนำมาว่าให้เราเนี่ย ม้วนนะครับให้เราม้วนกระดาษเนี่ยให้มันแน่นที่สุดนะครับให้มันแน่นที่สุด นี่ปกติกระดาษเวลาที่เราซื้อนะเวลาที่เราใส่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับปกตินะครับ เราใส่แบบธรรมดานะครับ ใส่แบบเขาเรียกว่าใส่แบบง่ายๆนะครับไม่ระวังไม่อะไรเลยนะครับก็จะใส่แบบนี้ใส่แบบธรรมดานะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมดูใน YouTube นะครับเขาได้แนะนำว่าให้ ม้วนกระดาษนะครับให้แน่นนะครับให้แน่นแน่นมากนะครับให้แน่นเป็นประมาณนี้นะครับไม่เห็นเขาเรียกว่าไม่เห็นร่องนะครับก็เลยทำตามนะครับ ผลสรุปนะครับผมปรากฏได้ว่านะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยจะให้ดูนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับก็ออกมาปกติแล้วนะครับโอเคนะครับถ้าใครเป็นปัญหาแบบนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับก็คือปัญหาที่1นะครับปัญหาที่1กระดาษหมดอายุนะครับแล้วก็ปัญหาที่2ก็คือ กระดาษที่ม้วนไม่แน่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ จากวิธีแก้จากช่อง YouTube ต่างๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ